สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เรื่องราวของเราก็ใกล้จบลงทุกทีแล้วค่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ บอกเลยว่านี่เป็นการตัดสินคดีความอีกครั้งหนึ่งที่พระพันวษาเนี่ยปวดหัวค่ะ เพราะว่าพลายงามเนี่ยนะคะ ถูกเสน่ห์จากนางสร้อยฟ้าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็มีการฟ้องร้องกันอะไรต่างๆ ฝั่งสร้อยฟ้าเนี่ยนะคะ ฟ้องร้องค่ะบอกว่าศรีมาลาเนี่ยเป็นชู้กับพลายชุมพล ซึ่งเป็นน้องชายของพลายงามนะคะ แล้วก็บอกว่านี่แหละตัวเองเนี่ยไปรู้เข้านะคะ ดังนั้นศรีมาลาก็เลยกล่าวหาว่าตัวเองเนี่ยทำยาเสน่ห์ค่ะ ส่วนฝั่งศรีมาลานะคะ ก็บอกว่าพลายชุมพลตอนนั้นเป็นแค่เด็ก7ขวบเท่านั้น จะมาเป็นชงเป็นชู้อะไรกันเป็นไปไม่ได้นะคะ มั่นใจมากๆว่าสร้อยฟ้าเนี่ยทำเสน่ห์ค่ะ ดังนั้นก็เลยมีการเหมือนกับฟ้องร้องอะไรต่างๆ กันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตอนนี้กำลังท้องอยู่ทั้งคู่นะคะ เรียกได้ว่าท้องแบบท้องแก่ใกล้คลอดทั้งคู่เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากการฟ้องร้องในครั้งนี้เมื่อพระพันวษาศึกษามาแล้วค่ะ ก็พบว่ามันไม่มีพยานหลักฐานนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันผ่านมานานแสนนานแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะสุดท้ายก็เลยต้องใช้วิธีสมัยโบราณเนี่ยในการพิสูจน์ความจริงค่ะ ก็คือดำน้ำลุยไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเห็นการดำน้ำไปแล้วตอนครั้งที่พลายงามกับขุนช้างเนี่ยมีคดีความกันนะคะ ดังนั้นครั้งนี้ค่ะศรีมาลาก็บอกว่าฉันมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองขอลุยไฟโชว์นะคะดังนั้นนะคะ พระพันวษาก็ตกลงค่ะ หลังจากวันนั้นเนี่ยนะคะ เรื่องราวก็ผ่านเลยไปค่ะ พระพันวษาก็ทำงานอะไรของตัวเองไป ก็นึกได้ว่า เอ๊ะ ฉันมีการตัดสินเอาไว้นี่นาว่าให้ศรีมาลากับสร้อยฟ้าลุยไฟ อย่ากระนั้นเลย เราจะต้องจัดพิธีนี้ขึ้นมานะคะ ดังนั้นพระพันวษาค่ะ ก็เลยสั่งให้พวกข้าราชบริพารเนี่ยมีการจัดพิธีลุยไฟอะไรใหญ่โตนะคะ เรียกได้ว่าเป็นมณฑลพิธีว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ก่อกองไฟนะคะ ใหญ่มากยาว8เมตรเดินลงไปไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเราไม่เล่นมุกนี้มุกนี้เก่าไปแล้วนะทุกคน ดังนั้นช่างมันค่ะ เอาเป็นว่ามันมีกองไฟเนี่ยยาวมากนะคะ ตั้งอยู่กลางพิธีค่ะ ซึ่งพอจะเริ่มพิธีเนี่ยพระพันวษาก็ต้องให้เชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมใช่ไหมคะหนึ่งในนั้นก็คือนางทองประศรีซึ่งเป็นแม่ของขุนแผนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะได้เห็นค่ะว่าจริงๆนางทองประศรีเนี่ยไม่ใช่คนสามัญธรรมดานะคะ เพราะว่าพระพันวษาก็มีการคุยกับนางทองประศรีเหมือนกันประมาณว่าโอ๊ยว่าไงทองประศรีไม่เจอกันนานเลย แก่ไปเยอะนะเราน่ะเสียดายเนาะคิดถึงสมัยสาวๆคิดถึงไอ้ขุนไกรมันเหมือนกันนะ จริงๆเราก็ไม่ใช่คนอื่นไกลอะไรกัน เพราะว่าจริงๆแล้วทองประศรีเนี่ยก็เคยเป็นข้ารับใช้เป็นนางในอยู่ในวังนี่แหละค่ะ ดังนั้นก็เลยไม่แปลกนะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าทองประศรีเนี่ยค่อนข้างเป็นผู้หญิงแกร่งแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการลุยไฟของสร้อยฟ้าแล้วก็ศรีมาลาค่ะ กลับมาที่การลุยไฟกันต่อนะคะ เนื่องจากจะเริ่มพิธีแล้วเนี่ยดังนั้นนะคะ พระพันวษาก็เลยจะต้องสั่งให้ขุนแผน ให้พลายงามพลายชุมพลเนี่ยนะคะมานั่งรวมตัวกันค่ะ หลังจากนั้นก็ให้มีการสาบทสาบานขึ้นนะคะว่าในบรรดาผู้ใช้เวทมนต์ทั้ง3นี้ที่เป็นแบบว่ามีเวทมนต์สูงมากๆแล้วน่าจะช่วยเหลือผู้หญิงทั้งสองคนได้ แล้วก็ดูมีความแบบเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งสองคน คือพระวัยอาจจะช่วยสร้อยฟ้าหรืออาจจะช่วยศรีมาลาด้วยความรัก ส่วนพลายชุมพลก็เข้าข้างศรีมาลาขุนแผนก็เข้าข้างศรีมาลาเนี่ยให้ทั้ง3คนเนี่ยนะคะสาบานค่ะบอกว่าจะไม่ใช้เวทมนต์ในการช่วยใดๆนะคะ ให้ผู้หญิง2คนนี้ลุยไฟด้วยตนเองนะคะ ดังนั้น3คนก็สาบทสาบานอะไรกันไปค่ะ และแล้วนะคะพราหมณ์ก็ขึ้นทำพิธีค่ะ มีการสวดองค์การ มีการอ่านนู่นอ่านนี่ไปมา เรียกได้ว่ามีการแช่งชักว่าอย่างนั้นเถอะว่าเอาละนะถ้าใครไม่ซื่อขอให้ไฟมอดไหม้อะไรต่างๆ ซึ่งอันนี้นะคะจริงๆแล้ววิวเนี่ยเคยเล่าไว้แล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องขององค์การแช่งน้ำค่ะ ก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้นะคะกลับมาที่เรื่องของเราต่อค่ะ หลังจากที่พราหมณ์ทำพิธีอะไรต่างๆนะคะสร้อยฟ้ากับศรีมาลาก็ประจำที่ค่ะ แล้วก็มีการสวดมนต์อะไรกันไป ฝั่งศรีมาลานะคะ ก็ยกมือพนมค่ะ แล้วก็บอกว่าด้วยอำนาจความสัตย์ของฉันนะที่ฉันไม่เคยคดโกง ไม่เคยอะไรต่างๆเลย ไม่เคยเป็นชู้อะไรแบบที่เขากล่าวหาเนี่ย ขอให้ฉันเดินลงไปในไฟแล้วฉันไม่เป็นอะไรนะคะ ว่าแล้วค่ะศรีมาลาก็เดินลงไปในไฟนะคะ แล้วก็เดินเดินเดิน เรียกได้ว่าจริงๆไม่ใช่แค่เดินแบบเดินธรรมดาเดินตั้งแต่ต้นจนจบนะศรีมาลานี่เดินให้ดูเลยนะคะ เดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ และด้วยอำนาจของความดีของศรีมาลาค่ะทำให้ศรีมาลาเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ลมพัดเชยเย็นสบายเหมือนเดินอยู่กลางสวนดอกไม้นะคะ ตัดภาพมาที่สร้อยฟ้าค่ะสร้อยฟ้านี่ก็มีความแบบ ลังเลใจแทนที่จะอธิษฐานเหมือนศรีมาลานะคะ ซึ่งศรีมาลานี่อธิษฐานแบบเต็มปากเต็มคำอะพูดเต็มๆแบบให้ทุกคนได้ยินเลยว่าด้วยอำนาจความดีของฉันฉันขอให้ไฟไม่เป็นอะไรนะคะ ฝั่งสร้อยฟ้านี่อธิษฐานแบบเนี้ยด้วยอำนาจที่ฉันไม่ได้เป็นคนทำยาเสน่ห์ด้วยตนเอง ก็คือพยายามจะเลี่ยงคำให้ได้มากที่สุดอะประมาณว่าจริงๆไอ้เขนขวาดมันเป็นคนทำฉันไม่ใช่คนทำก็มามุมมิบมุมมิบมุมมิบขอให้ลุยไฟ ซึ่งคนก็ตวาดกันประมาณว่าเฮ้ยสร้อยฟ้าพูดให้มันดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายสร้อยฟ้าก็จำเป็นจะต้องอธิษฐานไปนะคะ ว่าแล้วสร้อยฟ้าก็เดินลงไปในไฟค่ะ บอกเลยว่าแน่นอนนะคะก้าวแรกยังไม่เป็นไรค่ะก้าวต่อไปเท้าพองทันทีนะคะสร้อยฟ้านี่เท้าพองกระโดดเหยงๆออกจากไฟเลยค่ะ ดังนั้นพระพันวษานะคะ ก็เลยตัดสินบอกว่าสร้อยฟ้าแกน่ะทำเสน่ห์ทำยาแฝดนี่แหละเป็นความผิดที่มหันต์มากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระพันวษาเนี่ยนะคะ ตีความความผิดของสร้อยฟ้าเนี่ยไปไกลมากไกลแสนไกลเลยค่ะ คือแทนที่จะบอกแค่ว่าทำเสน่ห์ผัวมันดูไม่มีอะไรใช่ปะพระพันวษาก็ตัดสินค่ะบอกว่าสร้อยฟ้าแกทำเสน่ห์ให้พระไวยเพราะว่าพระไวยคือแม่ทัพเอกของฉันใช่ไหมเห็นไหมว่าไอ้พระไวยเนี่ยมันหน้าดำคล้ำเคร่งหน้าดำคล้ำเครียดเป็นฝ้าเป็นอะไรสติไม่ดีอยู่แล้วนะหลงแต่แกคนเดียวกะว่าไอ้พระไวยเนี่ยจะได้ออกศึกไม่ได้ใช่ไหมเมื่อพระไวยออกศึกไม่ได้กรุงศรีอยุธยาไม่มีแม่ทัพแกก็จะไปบอกพ่อของแกไอ้พระเจ้าเชียงใหม่เนี่ยลงมาตีกรุงศรีอยุธยาใช่ไหม ดังนั้นความผิดของแกเนี่ยมันคือความผิดขบฏแกจะต้องตายนะคะก็คือพระพันวษาเนี่ยตัดสินให้ประหารสร้อยฟ้านะคะปรากฏว่าสร้อยฟ้าก็ตกใจค่ะสร้อยฟ้าเนี่ยก็ตะลึงทำอะไรไม่ถูกนะคะแต่สุดท้ายก็ต้องเหมือนกับกราบลาตายกับทุกคนค่ะก็ไปกราบผัวเอาเท้าผัวมาแตะหัวประมาณว่าขอลาไปแล้วนะจะต้องตายแล้วไปกราบทองประสีขอโทษขอโพยอะไรทองประสีก็อภัยไปด่าไปนะคะประมาณว่าอุ้ยไอ้แกเนี่ยไม่น่าไปทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรเลยนะแต่ว่าก็เราเป็นว่าก็ขออโหสิกรรมอะไรไปนะคะพูดไปพูดมาค่ะสร้อยฟ้าก็หลุดมาประโยคนึงนะคะบอกว่าน่าเสียดายเนาะที่ลูกในท้องเนี่ยจะต้องตายตามฉันไปด้วยนะคะทำให้ทองประสีเนี่ยรู้สึกเสียดายหลานค่ะสุดท้ายนะคะทองประสีก็เลยไปกระซิบศรีมาลาบอกว่าศรีมาลาศรีมาลาเขาท้องอยู่อะสงสารทำยังไงดีไปขอชีวิตให้เขาได้ไหมนะคะซึ่งฝั่งศรีมาลาค่ะต้องบอกว่าสมกับเป็นนางเอกอย่างแท้จริงนะคะศรีมาลาก็มีความแบบว่าฉันก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรเขาแม้แต่นิดเดียวนะก็แค่อยากพิสูจน์ความจริงให้ทุกคนได้เห็นว่าฉันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรฉันอยู่ของฉันดีๆเป็นปกติฉันก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเธอนะสร้อยฟ้าฝั่งสร้อยฟ้าก็ไปขอโทษขอโพยศรีมาลาอะไรค่ะสุดท้ายศรีมาลานะคะก็เลยตัดสินใจค่ะไปหาพระพันวษานะคะแล้วก็ไปบอกพระพันวษาบอกว่าขอให้ปล่อยสร้อยฟ้าเถอะเพราะว่าสร้อยฟ้าเนี่ยท้องอยู่นะคะสงสารลูกในท้องค่ะซึ่งก็เป็นลูกพระวัยเหมือนกันนะคะฝั่งพระพันวษาเนี่ยจริงๆก็มีความแบบไม่อยากปล่อยเท่าไหร่เพราะว่ากลัวว่าสร้อยฟ้าเนี่ยจะทำอะไรวุ่นวายกับอาณาจักรอีกนะคะแต่ก็สงสารเด็กในท้องเหมือนกันแหละสุดท้ายนะคะคิดไปคิดมาก็เลยมีวิธีหนึ่งออกมาค่ะนั่นก็คือการเนรเทศสร้อยฟ้านั่นเองนะคะให้สร้อยฟ้าเนี่ยออกไปอยู่นอกเมืองค่ะคือส่งกลับเชียงใหม่ว่าอย่างนั้นฝั่งสร้อยฟ้านี่พอรู้ก็ร้องห่มร้องไห้ใหญ่โตคือจริงๆตอนลงมาก็มีความไม่อยากลงมาแหละไม่อยากอยู่กรุงศรีอยุธยาแต่ตอนนี้มีผัวแล้วไงก็มีความอยากอยู่กับผัวอะไรต่างๆคิดถึงความลำบากอะไรเพราะว่าตอนมาเนี่ยสร้อยฟ้านั่งช้างมาอย่างหรูหราอลังการนะคะแต่ตอนกลับเนี่ยสร้อยฟ้าต้องนั่งเรือกลับไปค่ะแล้วก็เดินเท้านะคะต่อจากที่บริเวณเรือขึ้นไปที่เชียงใหม่ค่ะนึกสภาพว่าต้องนั่งเรือขึ้นไปบริเวณแบบนครสวรรค์แล้วเดินเท้าจากนครสวรรค์ขึ้นเชียงใหม่โอ้โหแล้วสร้อยฟ้านี่ท้องอยู่นะคะแถมเท้าก็เจ็บอะไรก็เจ็บอีกเรียกได้ว่าทรมานทรกรรมสุดๆค่ะแต่สุดท้ายสร้อยฟ้าก็จะต้องยอมรับชะตากรรมนั้นไปนะคะซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นก็จะเห็นช็อตที่แบบทุกคนร้องไห้อโหสิกรรมอะไรกันไปใหญ่โตฝั่งพระวัยก็บอกว่าถ้าเราไม่ตายจากกันเดี๋ยวเราก็อาจจะมีโอกาสเจอกันอีกนะสร้อยฟ้าสร้อยฟ้าก็ร้องห่มร้องไห้ขอโทษขอโพยทุกคนนะคะสุดท้ายค่ะก็มีการส่งสร้อยฟ้าเนี่ยออกจากเมืองไปนะคะสร้อยฟ้าก็นั่งเรือขึ้นไปปรากฏว่าสร้อยฟ้าเนี่ยนะคะหลังจากที่ขึ้นเรือมาสักระยะเวลาหนึ่งค่ะมาถึงแถวๆแบบอ่างทองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยินชาวบ้านเนี่ยนะคะมีการโจษจันกันค่ะบอกว่าเฮ้ยพายเรือระวังนะทุกคนตอนนี้มันมีจระเข้ใหญ่มากอาจจะไล่กินคนก็ได้อะไรก็ได้นะคะสร้อยฟ้าก็มีความกลัวๆขนลุกอยู่พอสมควรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคืนนั้นเนี่ยขณะที่สร้อยฟ้ากำลังร้องห่มร้องไห้อยู่คิดถึงผัวจังเลยอะไรต่างๆอยู่เนี่ยปรากฏว่าเสียงสร้อยฟ้าเนี่ยนะคะลอยไปในน้ำค่ะไปถึงหูจระเข้ตัวนั้นนะคะซึ่งจระเข้ตัวนั้นไม่ใช่ชาละวันนะคะทุกคนนั่นเป็นอีกเรื่องนึงค่ะจระเข้ตัวนี้ก็คือ เถนขวาดนั่นเองนะคะที่หนีออกมาค่ะดังนั้นเถนขวาดก็เลยกลับร่างนะคะเป็นเถนขวาดแล้วก็มาหาสร้อยฟ้าค่ะสร้อยฟ้ากับเถนขวาดก็เลยมีโอกาสได้คุยกันนะคะว่าอัปเดตเรื่องราวชิดแชทกันนิดนึงว่าเรื่องราวเป็นยังไงตัวเองโดนไล่ออกมาอะไรต่างๆค่ะและทั้งหมดนะคะก็เดินทางพากันกลับขึ้นเชียงใหม่ไปค่ะซึ่งเมื่อขึ้นไปถึงเชียงใหม่เนี่ยนะคะสร้อยฟ้าก็ได้เวลาคลอดลูกพอดีค่ะก็คลอดลูกออกมาบอกเลยว่าโดนเลี้ยงแบบระดับเจ้าชายนะคะซึ่งเขาก็ตั้งชื่อให้เป็นแบบอย่างไทยนี่แหละตั้งชื่อตามขุนแผนนะคะซึ่งก็ชื่อว่าพลายแก้วใช่ไหมต้นตระกูลดังนั้นลูกของสร้อยฟ้าก็เลยได้ชื่อว่าพลายยงนั่นเองค่ะตัดภาพมาที่ศรีมาลานะคะศรีมาลาซึ่งอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยบอกเลยว่าพระพันวษานี่บุญบำเหน็จให้เต็มที่นะคะคือประมาณว่าให้รางวัลให้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งความดีความชอบของนางก็คือการไปตามขุนแผนกับพลายชุมพลกลับมาที่เมืองได้ทำให้ไม่มีเรื่องไม่มีอะไรนะคะจริงๆพระพันวษาอาจจะรู้สึกผิดนิดนึงที่ยกสร้อยฟ้าให้กับพลายงามที่ทำให้บ้านเขาแตกก็ได้นะสุดท้ายนะคะหลังจากเรื่องราวผ่านพ้นไปสักระยะเวลานึงเนี่ยศรีมาลาก็คลอดลูกเช่นเดียวกันค่ะซึ่งจริงๆศรีมาลาคลอดก่อนนะคะลูกของศรีมาลาเนี่ยก็ได้ชื่อว่าพายเพชรค่ะซึ่งตรงนี้อาจจะสับสนนิดๆนะว่ามันซ้ำกับชื่อกุมารทองหรือเปล่าเว้นว่าช่างมันค่ะคนแต่งมันอาจจะเป็นคนละคนกันเราก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเรื่องราวบางทีมันก็งงๆกันนิดนึงนะเพราะว่าเรื่องมันยาวค่ะเรื่องมันยาวดังนั้นข้ามมันไปนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็จบลงที่สร้อยฟ้าเนี่ยนะคะมีลูกชื่อว่าพลายยงส่วนศรีมาลามีลูกชื่อว่าพลายเพชรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตอนหน้าดีกว่าว่าเรื่องราวเนี่ยจะจบลงยังไงนะคะแต่บอกเลยว่ามันจะจบลงแบบงงๆค่ะทุกคนเอาเป็นว่ารอฟังที่สัปดาห์หน้าแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่เราคุยกันมาตลอดเวลาเนี้ยบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยชอบด่าตัวละครตัวหนึ่งมากนะคะก็คือขุนแผนนั่นเองดังนั้นเนี่ยวันนี้วิวแอบมีแขกรับเชิญพิเศษนิดนึงเขามาแก้ตัวแทนขุนแผนให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าเขาจะว่ายังไงนะคะสวัสดีค่ะพี่ป้อง
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ป้องนะคะที่อุตส่าห์เล่นเป็นขุนแผนด้วยตัวเองเลยคือวิวเนี่ยนะคะมีคำถามค่ะพี่ป้อง
ครับ
คือตอนนี้ช่อง Point of View ของเราเนี่ยนะคะเล่าเรื่องขุนแผนกันมาถึง 43 ตอนแล้ว
โอ้ยาวมากเลย
ใช่มีคอมเมนต์ด่าขุนแผนกันมาเยอะมากแบบว่าสุดๆเลยในฐานะที่พี่ป้องเนี่ยเป็นขุนแผนมีอะไรอยากแก้ตัวกับคนดูช่อง
<laughs>
Point of View ไหมคะ
เยอะเลยครับ <laughs> เรื่องนี้จริงๆขุนแผนต้องแก้ตัวเรื่องแรกที่คนไม่ชอบมากๆคือเรื่องเจ้าชู้ที่ว่ามีเมียเยอะก็ต้องแก้ตัวหนึ่งก่อนคือบริบทในยุคสมัยนั้นเนี่ยการมีเมียเยอะเนี่ยไม่ใช่ไม่ผิดไม่ใช่แค่ไม่ผิดนะคือเป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นเรื่องที่เสริมอำนาจบารมีที่เป็นสิ่งบ่งบอกว่าขุนนางคนนั้นเนี่ยโอ้โหเก่ง
ใช่
อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าการมีเมียเยอะนี่เป็นเรื่องปกติ ขุนแผนก็เลยก็ปกติ ครับแล้วก็เรื่องอื่นใช่ไหมอย่างเรื่องโอเคเรื่องที่เขาผิดจริงๆก็มีอย่างเรื่องตอนผ่านกุมาร จริงๆอย่างในละครเนี่ยเราก็ทำเหตุการณ์ให้เหมือนกับว่าขุนแผนจำเป็นต้องทำแต่ในเสภาแล้วจริงๆมันคือ
ในเสภาเราก็คือเขาทำเราก่อนเราก็เลยทำเขาคืนแต่อาจจะไปลงกับเด็กที่แบบ
ก็ถูกผมว่าอาจจะเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินไปหน่อยนะสำหรับในยุคสมัยนั้นนะครับในยุคสมัยนี้ก็ตามนะก็อันนี้ไม่รู้แก้ตัวครับก็ต้องขอโทษด้วย
ไม่เกี่ยวนิดนึง
ไม่อ้อนอ้อนอ้อนแฟนๆนิดนึงได้ไหมคะว่าแบบอย่าว่าขุนแผนมากเลยอะไร
ครับผม ครับอย่าว่าขุนแผนมากเลยนะครับจริงๆก็เป็นคนที่รักวันทองนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ขุนช้างจริงก็มาแกล้งขุนแผนเยอะ
อืม
หลอกว่าไปรบแล้วตายยึดเมียเข้าไปจริงถ้าเป็นเราโดน เอาเมียไป หลายๆอย่างก็ต้องโกรธเหมือนกันนะก็ต้องเอาคืนเพราะฉะนั้น ก็มองคนละมุมแล้วกันแต่ก็อย่าด่าขุนแผนเยอะครับคนลงขุนแผนเยอะสำนึกผิดไม่ทันแล้วครับ
<laughs> ก็ขอบคุณพี่ป้องมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นไงกันบ้างคะฟังคำแก้ตัวของขุนแผนกันไปซื้อไหมคะทุกคนเอาเป็นว่าซื้อไม่ซื้อคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ